ครับ วันนี้จะมารีวิว เครื่องวัดออกซิเจนนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง วันนี้เพิ่งซื้อมาเพราะว่ารู้สึกว่าตอนกลางคืน เอ่อ เวลาตัวเองนอนแล้วรู้สึกว่า หายใจไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าไหร่ อันนี้มันจะใช้งานได้หรือไม่ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ ซื้อซื้อมาเพิ่มเติมนะครับ แบตเตอรี่ ส่วนในกล่องก็ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันหนึ่งมีสายคล้องนะครับ ป้าบสองก็จะเป็นเครื่องนะครับ เครื่องวัดออกซิเจนนะครับ แล้วก็จะมี คู่มือนะครับ คู่มือการใช้นะครับ คู่มือการใช้ แล้วก็เป็นใบ รับประกันคุณภาพ คิว ซี Pass นะครับ เรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นโมเดล แอล เค แปดสิบเจ็ด นะครับ อย.รับรอง เรียบร้อยนะครับ ว่าสามารถใช้งานได้จริงวัดได้จริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะใช้ได้จริงๆไหม อันนี้เพิ่งซื้อมาวันนี้นี่เองนะครับ เดี๋ยวก็ เปิดดูเลยนี่นะครับ ยังไม่มีฐานนะครับ เดี๋ยวเราใส่ฐานกัน ว่า ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ อยู่ฝั่งนี้กันหมดเลย ใส่ ปั๊บใส่เรียบร้อยนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูกันว่า โอเค เดี๋ยวเปิดเครื่อง ร้อยโอเค เรามาวัดกันนะครับ ว่า ค่ามันขึ้นหรือยังนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวประมวล โอ้ น่าตกใจ ได้แค่ เก้าสิบสาม เอง อันนี้น่าตกใจมาก ไม่แน่ใจว่าเครื่องนี้ถูกต้องไหมนะครับ โอ้ my god อ๋อ โอเค โอเค ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วนะครับ เก้าสิบหก โอ้ ตกใจหมดนะครับ ตอนนี้ขึ้นแล้ว เรียบร้อยนะครับ เก้าสิบหก เก้าสิบหก นี่ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ อยู่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่า ตอนนี้ขึ้นมาถึง เก้าสิบเก้า แล้ว อ่า ก็แสดงว่า มันใช้ได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวลอง ลองด้านนี้มั่ง เดี๋ยวลองด้านขวามั่งนะครับ ต้องรอให้เครื่องมันสแกนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวด้านขวานะครับ สลับข้าง ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เก้าสิบห้า นะครับ ด้านขวา เก้าสิบห้า เก้าสิบสี่ ฮึอ๋อโอเค ตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ แสดงว่าก็ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าถ้าสมมติว่าเราจะใช้อุปกรณ์อื่น มันจะเข้าไหม อ่า เอาอะไรดีอ่ะ อ่า เราทดสอบนะครับ เอาเป็นหลอดแล้วกัน เห็นเขาบอกว่า <laughs> วัดใช้อันอื่นวัดมันก็ขึ้น นี่เราลองดูปั๊บ ใช้หลอด ใช้หลอดมันจะขึ้นไหม ใช้หลอดมันจะขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะ ที่เห็นลงใน โซเชียลกันว่าเอา อะไรนะ เอาไส้กรอก เอากล้วย เอาอะไรใส่ นี่ลองลองเป็นหลอดดูนะครับ มันก็ไม่ขึ้น หรือจะลองอะไรอีกละ ถ้าอย่างนั้น ถ้างั้นเดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวรอเป็น เดี๋ยวเราเอาน้ำตาลแล้วกันแล้วกันนะครับ มาใส่ มันจะขึ้นไหม อันนี้ลองเอาน้ำตาลนะครับ <laughs> เห็นในโซเชียลเขาเป็นไส้กรอกนี่ลองวัดน้ำตาลดูก็ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น เพราะว่ายี่ห้อนี้ ดูแล้วจากอย.ให้การรับรองว่า ได้มาตรฐานนะครับ ตามที่อย.รับรองนะครับ ก็ลองกลับมาใช้นิ้วตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ วัด นะครับ เดี๋ยวดูสักครู่ ก็ต้องใช้เวลาประมาณ ประมาณสักสิบวินาทีนะครับ ตัวเลขก็จะขึ้นนะครับ ตัวเลขก็จะขึ้น ตอนนี้ เก้าสิบเก้า โอ้ สบายใจมากครับ ก็รู้สึกว่า เออ ก็โอเคนะ อ่า ได้มาตรฐาน ใครสนใจนะครับ ฝากหรือจะซื้อหรือจะอะไรก็แล้วแต่ติดต่อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ